นายสาแอบเล่น Facebook อีกแล้วล่ะสิ
แหมก็นิดนึงนะคุณฟ้าก็เวลาว่างนะ
แหมผิดหูผิดตานะคะเนี่ยมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กว่าในหัวใจมีอะไรเป็นสีชมพูปะเนี่ย
ก็นิด ก็นิดนึง นึงนะคะ
ไม่ตายแล้วว่าแต่คนที่กุ๊กกิ๊กอยู่เนี่ยหล่อปะ หล่อไหมอะ
ไม่อยากจะเมาเลยอ่ะเขาทั้งหล่อทั้งรวย perfect ไปทุกอย่างอ่ะ
ว้ายน่าอิจฉา ดูสิการแต่งเนื้อแต่งตัวดูสิโซไฮโซอ่ะ
ก็ต้องแต่งตัวให้สมฐานะเขาหน่อยแหละเพราะว่าเขาซื้อมาให้สักขนาดเนี้ย
อุ๊ยอิจฉา
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสาละจ๊ะ
ค่ะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้สาอีกหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อไม่มีอะไรครับสาแค่อยากรู้ว่าสาพอใจไหมครับที่พี่ซื้อให้อะครับ
<laughs> แหมพี่ถามอย่างนี้ก็ถูกใจสามากเลยค่ะชอบชอบชอบมากที่สุดเลยค่ะพี่น่ารักจังเลย
อ๋อแค่สาพอใจพี่ก็รู้สึกดีที่สุดเลยครับ
<laughs> พี่คะพี่คะ
มีอะไรจ๊ะ
อืมนัดเดทหน้านะคะสาอยากได้นาฬิกาเรือนเล็กๆสักเรือนน่ารักน่ารักนะคะนะซื้อให้สาหน่อยนะคะ
อืมสบายเลยจ้ะสำหรับสาแล้วอะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเล็ก
พี่น่ารักที่สุดเลยค่ะอืม อืมพี่คะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะไว้ค่อยคุยกัน
จ้า
คิดถึงพี่นะคะจุ๊บจุ๊บ
โอ้คุณสากลับแล้วเหรอครับ
ฮะกลับแล้วค่ะคุณลุง
โอ้คุณสาเดี๋ยวนี้แต่งตัวไฮโซมากเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะกลับแล้วนะคะ
ไฮโซจังเลย
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะกลับแล้วนะ
โอ้ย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  เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยมันไม่ลงมาดูกันเลยอ่ะเฮ้ยใครวะเนี่ยโอ้ย โอ้ย แป๊บนึงเพื่อนช้า
เป็นไรหรือเปล่าคะ
โอ้ คุณผมเจ็บขนาดนี้คุณก็ลงมาดูผมหน่อยสิครับโอ้ อ่า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไงโทรเรียกประกันให้นะคะ
ผมไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับลงมาคุยกันก่อนครับลงมาคุยกันก่อนครับ
โอ้
อื
ไม่ต้องขนาดนั้นครับ
ม
ลงมาคุยกันก่อนครับลงมาดูก่อนครับเออลงมาดูก่อนครับ
คุณขับรถคุณไม่ดู คนอื่นเลยแล้วไงครับเนี่ย คุณจะชดใช้ยังไงครับเนี่ย
รถก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะคะ
ก็รถผมเป็นนะครับขาผมก็เจ็บครับเนี่ยนี่ขาพี่เจ็บเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เออถ้าถ้าไงเดี๋ยวโทรเรียกประกันให้นะคะ
อ๋อ
ครับวันนี้ตกลงกันก่อนก็ได้ครับ
อ่าแล้วคุณแล้วพี่จะทำไงอ่ะเอาไงอะคะ
อ๋อ
พี่ก็ จ่ายมาแล้วต้องมาลงมาทำ
จ่ายให้พี่ง่ายๆดีกว่าน้องเราพูดกันง่ายๆนะ
รถก็ไม่ได้เป็นอะไรพี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
น้องก็ไม่ได้เป็นอะไรรถน้องไม่เป็นอะไรแต่รถพี่เป็น
ไม่ได้หรอกพี่มันเรียกห้าพันมันเยอะเกินนะคะ
น้องน้องขับรถมีตังเนี่ยพี่ขับมอเตอร์ไซค์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยทำไมน้องจะให้พี่ไม่ได้
ถ้างั้นก็ถ้างั้นพี่ก็รอ จะจ่ายวันนี้ได้ไงอะพี่หนูไม่มีตังค์สดหรอกถ้างั้น
ไม่มีตังค์ให้ดูน้องขับรถเป็นพันเป็นหมื่นนี่น้องโทรเรียกให้ใครโอนเงินมาให้ก่อนก็ได้
ถ้างั้นพี่ก็รอประกันหนูก็แล้วกัน
ไม่รอไม่รอ
ไม่รอพี่ต้องรีบเหมือนกันน้อง
เหมือนกัน
พี่ว่าเราคุยกันง่ายๆดีกว่านะน้องนะอย่าทำให้เรื่องมันยากเลย
ก็ไม่เป็นไรรถหนูก็มีประกันนะพี่
ไม่ได้ยังไงก็มันก็ไม่ได้ ยังไงแล้วคุณจะจ่ายไหม
หนูจะจ่ายพี่แค่สองพันเท่านั้นน่ะ
มันเสียเวลาแล้วถ้าพูดกันคุยอย่างนี้ไม่รู้เรื่องก็ต้องนะเอามาเฮ้ย มีอะไรเอามามีของอะไรเอามาอย่าอย่าดิ้นเอามาเอามาเฮ้ยนี่มีอะไรบ้างเนี่ยกระเป๋าอืมเอามา
พี่อย่าทำอะไรหนู กระเป๋ากระเป๋าอยู่ข้างในพี่อย่าทำอะไรหนูนะอ๊ะ
เอามาถอดถอดมา ตายมา
แม่ค่ะ
เร็วเก๋เร็ว ไปอืม
เอาไปเลยเอาเอาไปเลยค่ะเอาไปเลย
ไป แกแล้ว
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ไปเร็ว ไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ